ลอดลายมังกร The Musical ค่ะ
โอ้ดังมากดัง
หลายคนไป
ใช่
มาก
ดูมาแล้วแล้วก็ประทับใจมากๆ
เขาบอกดีมากเขาบอกดีมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยอยากจะพูดคุยกับนักแสดงของเขาอีกสักรอบนึงเขาเคยมาแล้วแหละ
อืม
แต่ว่าอยากจะมาคุยอีกเพราะว่าเรายังไม่ได้มีโอกาสไปดู
เขาบอกเป็นละครเวที
ก็เลยได้ก็มาเล่าเรื่องย่อวันนี้อีก
เขาบอกว่าเป็นละครที่เวทีที่ดีที่สุดส่งท้ายปี
ดีที่สุด
ใช่
ดีมาก
เลย
สุดๆเลยใช่
แต่เดี๋ยวตอนนี้ไป
เอายังไง
ค่ะ
ฟังเพลงเพราะๆจากคุณลูกว่าก่อนนะคะพร้อมทาง
ค่ะ
ค่ะ
ด้านนู้นแล้วค่ะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
นานแล้ว ที่อ่อนล้า ตั้งแต่เธออำลา จากกันไป ไม่มีเธอสักคนมันแสนยากเย็นเท่าไร อยากมีเธอนำพาเคียงข้างให้ความอุ่นใจ อย่างเดิมทุกวัน ยังหวัง ยังศรัทธา ภาวนาให้ฟ้าเมตตาสักวัน ช่วยให้เธอคนดีได้พบหนทางอีกครั้ง เชื่อว่าคนทำดีมีคุณธรรมไว้ยึดมั่น ไม่มีวันคลาดเคล้า อยู่ตรงนี้ มีเธอใน ใจ เฝ้าคิดถึงเธออยู่ ทุกวัน ได้ยินไหม คนดีของฉัน ยังเฝ้าหวังเรื่อยไป แม้เราห่างแสนไกล แต่ใจไม่เคยหวั่นไหวแม้นานเท่าไร มั่นใจ สักวัน เธอจะต้องหวนคืนกลับมา อยู่ตรงนี้จะอดทนรอ จะไม่ท้อ ในโชคชะตา เก็บความรักรอวันเวลา วันที่ฟ้า เป็นใจ แม้เราห่างแสนไกล แต่ใจไม่เคยหวั่นไหวแม้นานเท่าไร มั่นใจความดีที่ทำจะคอยคุ้มภัยบันดาลให้เธอที่เคยพลัดพรากจากไป คืนมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้กั้งบอกว่ากล้องตัดมาแล้วครับต้องหยุดเมาส์ครับหยุดเมาส์ ใช่ไหม
ก็แค่ชี้เฉยๆครับชี้เบาๆใช่ครับ
ต้อนรับนักแสดงนะคะ จากละครเวทีลอดลายมังกร The Musical นะคะ คุณลูกว่าแกงส้ม คุณปุยฝ้ายแล้วก็คุณกั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่กระแสดีมากนะ แล้วก็มีแต่คนที่เวลาเราไปเจอเนี่ยเพื่อนๆที่เขาไปดูมาแล้วเขาบอกว่าต้องดู อันนี้ต้องโดยเฉพาะคุณกิ๊กสุวัจนีหน้าเนี่ยตัวโยนออกมาเลยว่าต้องดู ตาหลุดออกมาจากบ้านเลยละครที่ดีมากจริงๆ
รู้สึกยังไงกันบ้าง
ดีไหม
คือตอนนี้ก็กระแสดีจริง ๆ ค่ะ แล้วก็คือมันช่วงนี้เหมาะกับช่วงนี้จริง ๆ เป็นละครเวทีที่สอนอะไรหลาย ๆ อย่าง ใช่ คือจริง ๆ วันนี้เป็นตัวแทนนักแสดงบางส่วนเท่านั้นนะคะ เพราะว่า
ใช่ครับ
มีเพียบเลย
พี่นกสินใจก็มี
ใช่ครับ
มีพี่แบงค์วงแคลชนะคะ แล้วก็
พี่อา
มีน้องปอพี่อาณัฐพล
ครับผม
แล้วยังไงนี่พี่ฝ้ายพี่ฝ้าย
น้องฝ้าย
ต้องตบตี แย่งชิง ตบตีกันตลอดกับพี่นก
ตบตีกับ
เอาอยู่ไหม
พี่นกสินใจ
เอาอยู่ไหม
ฮะ
กับพี่นกเนี่ยเอาอยู่ไหม
เอาพี่นกอยู่ไหม
หนูกลัวไหมอ่ะ
โอ้ยฟาดฟันกันแบบ แบบพอตอนเวลาเราจะเข้าฉากนะคะก็แบบมันมาก
มันจริง
ยืน
ใช่ไหม
แต่มันจริงๆนะเพราะว่าพี่ฝ้ายเขาจัดเต็มมาก ต้องบอกเลยว่าฉากนี้เป็นฉากที่แบบคนดูแบบสนุกมากๆอ่ะ
นี่คือ
ดูนี่แบบเนี่ยดูนะครับดูสีหน้าดูแววตา
นี่
จัดเต็มมาก
ต้องบอกว่าจริงๆนะสามคนนี้เขาฟาดฟันนะฟาดฟัน
แรกๆ
ครับจริงๆเนี่ยที่มาเนี่ยฮะคนดีมีแค่คนเดียว
ใช่
ที่เขามาร้องเพลงเนี่ยคนดีแค่คนเดียว
ใช่
คนอื่นจะเป็นสาย dark นิด
สาย dark นิดนึง
คือฝ้ายเนี่ยฝ้ายจะเกรง
เกรงเพราะว่า
ไม่เดี๋ยวนะขอบอก
ค่ะ
คือถ้าเกิดเป็นใครก็ตามแต่ถ้าต้องไปเจอพี่นกสินใจ
เราจะกลัว
นี่ทั้งหมดมาเก่งแค่ไหน
แต่จริงๆพี่นกใจดีนะ
คือพี่นกเป็นคนหน้าดุ
ใช่ครับแต่พี่นกเป็นคน
ครับ
หน้าดุแล้วด้วยความเป็นพี่นกก็จะมีรังสีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกกลัวประหม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอคุยแล้วพี่นกเป็นคนน่ารักมาก
ค่ะ
แล้วก็เวลาทำงานเนี่ยพี่นกบอกว่าขอให้ใส่เต็มเลยเอาให้เต็มที่
คือส่งอารมณ์กันเต็มที่
ใช่ เพราะว่าต้องทะเลาะกันคือเราไปเป็นลูกสะใภ้อะค่ะ เป็นลูกสะใภ้แล้วก็มีลูกชายไม่ถูกกันแล้วมีลูกชายให้เขาแค่คนเดียว
ไม่ถูกกันด้วย
แล้วเราก็พาลูกชายเขาเนี่ยไปทำหมัน
ซึ่งลูกชาย
เพราะว่าเดี๋ยวหุ่นเสียไงมีลูกเยอะได้ยังไงล่ะ
ไปทำหมันแท้หรือหมันเทียมคะ
อันนี้ก็อาจจะลึกไปนิดนึง
ไม่ได้ระบุไม่ได้ระบุในละคร
อยากรู้ว่าหมันแท้หมันเทียมต้องไปดูที่ละครเวทีเลย
ครับผม
ถ้ารู้แล้วบอกด้วยนะครับ
ใช่
เหมือนกัน
รู้เหมือนกันนะ
ก็หนูก็เลยไม่เกรง
ใช่ค่ะ
พี่เขามืออาชีพแล้วหนูทำหลายหน้าที่ถูกป่ะต้องมีเชิดมังกร
อ๋อใช่ใช่ใช่คือผมโดนช่วยมังกรด้วย คือต้องบอกว่าด้วยเรื่องนี้เนี่ยเราใช้ คนแสดงจำกัดอะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้ต้องเชิดมังกรเนี่ยเขาให้แต่ผู้ชายเท่านั้นจริงๆครับอะไรเงี้ยก็เลยต้องมีการแบบผมกับพี่อาก็ต้องไปใส่ชุดเชิดมังกรด้วย เพราะว่ามังกรเนี่ยเป็นมังกรที่เขาแบบ เป็นมังกรจริงๆอ่ะที่เขาไปทำพิธีกรรม
มีเบิกเนตรมังกร
ไม่แล้วอย่างนี้เราต้องฝึกนานไหมอะคะ
จริงๆไม่นานครับ คือเขาก็จะมีคนมาสอนครับว่าต้องยังไงอะไรยังไง
เชิดให้ดูตรงนี้ได้ไหมเชิดโล่ง
แล้วผมจะเชิดอะไรครับผม
ๆอ๋อ มันจะต้องมีมังกร
เชิดโอนเชิด
เชิดพี่ไง
โอ้ยเอาเหรอ
พี่คะ
มังกรโบอา
พี่ไม่ใช่มังกรเลยค่ะ พี่เป็นแบบกิ้งกือกันเรากันอย่างเงี้ยสายตุ้มเตี้ย
อยากดูยังทันไหมอะตอนนี้
ทันยังทันครับยังทันครับ
อีก10 รอบค่ะอีก10 รอบ
ฝากถึงคนที่เขายังไม่ได้ดูหน่อยได้ไหมคะว่ายังไง
คือ
พลาดแล้ว
ถ้าใครที่ดูแบบฉบับละครมาทีวีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับรองว่าการเล่าเรื่องแบบเวทีของเราเนี่ยแตกต่างแล้วก็กระชับสนุกนะคะมีแต่คนบอกว่าคือทุกฉากเนี่ยคือพลาดไม่ได้
เหลือ
ก็อยากจะให้มาดูกันเหลือ10ค่ะ10 รอบ
10 รอบ
รอบสุดท้ายคือวันที่
18 ธันวาคม
เราชอบจังเลยเวลาได้สัมภาษณ์นักแสดงคุณภาพนะ คือเวลาเป็นละครเวทีเนี่ยเขาต้องเป็นแบบเสียงดีมีความสามารถมีคุณภาพ คือเราไม่มีโอกาสได้เล่นเลยนะ
ถ้าเป็นพวกเรา
อุ้ย
วันที่8 8 8 8 8
เราเป็นนักแสดงงานหยาบเราก็เลยแบบ ไม่มีความสามารถจะได้เล่นเลย
เดี๋ยววันหลังขอเชิญคุณป้า 086 ไปเป็น
ใช่ค่ะติดตาม IG อยู่ชื่นชอบมาก
ป้าอยู่ใน IG
ป้าเขาเน้นเมาส์อ่ะป้าเขาไม่เน้นเป็นเรื่องเป็นราวป้าเขาเน้น
เฮ้ยจริงๆเอาลูกไปเล่นได้นะเนี่ย
เอาแค่เช็ดอื้อก็หมดเวลาแสดงแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
อีก10 รอบนะ
ครับผม
มีอะไรจะฝ่ายไหมคะหนุ่ม
ก็
ซื้อบัตรได้ที่ไหนซื้อบัตรได้ที่ไหน
ซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผมก็จะเล่นกันไปยาวๆถ้าเกิดกระแสดีนะครับ ไม่แน่ปีหน้าต้นปีอาจจะได้เจอกันอีก
ครับผมแต่อยากบอกก่อนว่าเรื่องนี้มีข้อคิดเยอะมาก เพราะว่าเด็กจะอายุเท่าไหร่ก็ตามหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าจะอายุ 70 ก็มาดูได้
ต้องมา
แหมก็ไม่ขนาดนั้นใช่ครับ
ดูได้ทั้งครอบครัว
ดูได้ทั้งครอบครัวครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากที่อุตส่าห์มารายการเราอีกรอบนึงขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก